รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พี่นิ้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Be Nice Science นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องระบบสุริยะนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่นิ้งมีคำถามมาถามน้องๆนะคะ เอาไว้ให้น้องๆตอบตอนที่เราจบรายการกันค่ะ คำถามก็คือ ตัวฉันสวยมีวงแหวนอยู่แดนไกล จ้องมองฉันได้อยู่ในท้องนภาก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้เลยค่ะ ข้อ 1 การเล่นเครื่องเล่นชนิดใด สามารถนำมาเป็นแบบจำลองอธิบาย การเกิดปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงจันทร์ได้ใกล้เคียงมากที่สุด ข้อ 1 ไม้กระดก ข้อ 2 ชิงช้า ข้อ 3 ม้าหมุน ข้อ 4 กระดานลื่น ใช้รูปต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 2 และ 3 ข้อ 2 ข้อความใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการโคจรของดาว ข้อ 1 ดาว A B และ C ใช้เวลาโคจรรอบดาว X เท่ากัน ข้อ 2 ดาว A ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ในหนึ่งรอบมากที่สุด ข้อ 3 ดาว C ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ในหนึ่งรอบน้อยที่สุด ข้อ 4 ดาว A ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ในหนึ่งรอบน้อยกว่าดาว C ข้อ 3 จากตาราง ดาว A B C และ X น่าจะเป็นดาวชนิดใด ข้อ 4 ดาวเคราะห์น้อยอยู่ระหว่างดาวเคราะห์ใด ข้อ 1 ดาวพุธ ดาวศุกร์ ข้อ 2 ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ข้อ 3 ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ข้อ 4 ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ข้อ 5 อุปกรณ์ใดใช้สำรวจดวงดาว ข้อ 1 กล้องวิดีโอ ข้อ 2 กล้องจุลทรรศน์ ข้อ 3 กล้องโทรทัศน์ ข้อ 4 กล้องเพอริสโคป ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักกับคำว่าระบบสุริยะกันก่อนค่ะ ว่าระบบสุริยะคืออะไรนะคะ ระบบสุริยะก็คือจะเป็นระบบที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์ดาวเคราะห์นะคะ แล้วก็มีกลุ่มฝุ่นต่างๆ แก๊สต่างๆนะคะ ที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ภายใต้แรงดึงดูดของพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ และคำศัพท์ที่เราควรทราบในบทนี้นะคะ ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ อันแรกเลยก็คือเอกภพนะคะ เอกภพก็คือจะเป็นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ที่เราไม่สามารถกำหนดขอบเขตได้ค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วยกาแล็กซี่จำนวนมากค่ะ คำที่สองนะคะก็คือคำว่ากาแล็กซี่นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นการอยู่ร่วมกันของกลุ่มดาวนับล้านดวงเลยนะคะ โดยที่ระบบสุริยะของเรานะคะ ก็จะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นเองค่ะ คำที่3นะคะก็คือคำว่าดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ ดาวฤกษ์อย่างที่สอนไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าเป็นกลุ่มดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ซึ่งดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ คำที่4ก็คือคำว่าดาวเคราะห์นะคะ ก็คือจะเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโลกของเราค่ะ และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า1ปีแสงนั่นเองค่ะ1ปีแสงก็คือระยะทางทั้งหมดที่แสงเคลื่อนที่ภายใน1ปีนะคะ โดยปีแสงเป็นหน่วยที่ใช้คำนวณระยะทางในอวกาศนั่นเองค่ะ น้องๆสงสัยไหมคะว่าดวงดาวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะ ก็คือการกำเนิดเอกภพเนี่ยเขาจะเชื่อตามทฤษฎีบิ๊กแบงค่ะ โดยทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยกล่าวว่าตอนแรกเนี่ยจักรวาลเนี่ยเป็นเพียงก้อนพลังงานนะคะ ที่อยู่เฉยๆแต่ว่าจะมีพลังงานและสสารอยู่ข้างใน คราวนี้มันเกิดจากการที่ความดันและอุณหภูมิข้างในจักรวาลเนี่ยมันสูงมาก จึงเกิดการระเบิดขึ้นมาแล้วก็เป็นดาวเคราะห์และดาวหางต่างๆค่ะ ซึ่งระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะคะ องค์ประกอบแรกนะคะก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างเล็กนะคะ มีอายุมากกว่า 5,000 ล้านปีมาแล้วนะ มีองค์ประกอบทั้งหมด 3 ชั้นบรรยากาศ ซึ่งอุณหภูมิสูงมากทุกชั้นเลยค่ะ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์ก็จะมีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ ก็คือดาวเคราะห์ชั้นในและก็ดาวเคราะห์ชั้นนอกนะคะ ดาวเคราะห์ชั้นในได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารค่ะ ก็ ทั้ง 4 ดาวเคราะห์นี้จะมีองค์ประกอบหลักเป็นหินนั่นเองนะคะ ในขณะที่ดาวเคราะห์ชั้นนอกนะคะ จะได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีองค์ประกอบเป็นแก๊สนะคะ สำหรับดาวเคราะห์แรกนะคะก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวพุธจะมีขนาดเล็กที่สุด อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ไม่มีชั้นบรรยากาศ เราสามารถเรียกอีกอย่างว่าเตาไฟแช่แข็งค่ะ ดาวเคราะห์ที่ 2 คือดาวศุกร์นะคะ จะมีขนาดใกล้เคียงกับโลกค่ะ จึงเรียกว่าฝาแฝดของโลกนั่นเองค่ะ มีบรรยากาศหนาแน่น และมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นองค์ประกอบหลักค่ะ จึงมีปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดขึ้นเยอะมาก อุณหภูมิจึงสูงที่สุดเลยค่ะ ดาวเคราะห์ดวงที่ 3 ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะ จะเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ค่ะ ดาวเคราะห์ดวงที่ 4 คือดาวอังคารนะคะ จะเป็นดาวที่มีบรรยากาศเบาบางมาก และมีผงเหล็กอยู่มากค่ะ ถัดมาจะเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอกนะคะ ดาวเคราะห์ดวงที่ 5 คือดาวพฤหัสค่ะ จะเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดเลยนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองเร็วที่สุด และมีดวงจันทร์เป็นบริวารมากที่สุดค่ะ จะมีแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ ดาวเคราะห์ดวงที่ 6 ก็คือดาวเสาร์ เป็นดาวที่มีวงแหวนล้อมรอบนะคะ ดาวเสาร์จะมีชั้นบรรยากาศคล้ายกับดาวพฤหัสบดี และที่สำคัญนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำด้วยค่ะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาดาวเสาร์มาลอยน้ำ มันจะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ ดาวเคราะห์ดวงที่ 7 ก็คือดาวยูเรนัส หรือเรียกอีกอย่างว่าดาวมฤตยู จะเป็นดาวที่มีฤดูหนาวและฤดูร้อนยาวประมาณ 40 ปีเลยนะคะ และดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายก็คือดาวเนปจูน หรือเรียกอีกอย่างว่าดาวเกตค่ะ จะมีชั้นบรรยากาศเป็นแก๊สมีเทนจำนวนมาก และมีชั้นบรรยากาศคล้ายกับดาวพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งดาวเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ก็ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์นั่นเองค่ะ ถัดมาก็คือดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ก็จะเป็นดาวบริวารของดาวเคราะห์นะคะ และเป็นดาวที่ไม่มีชั้นบรรยากาศ มีแสงสว่างเพราะสามารถสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ได้ค่ะ ถัดมาก็คือดาวเคราะห์น้อยนะคะ ดาวเคราะห์น้อยจะมีรูปร่างไม่แน่นอน และก็บริเวณที่พบดาวเคราะห์น้อยมากที่สุด จะอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นรอยแบ่งระหว่างดาวเคราะห์ชั้นในและดาวเคราะห์ชั้นนอกนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ดาวหาง ดาวหางจะมีองค์ประกอบหลักเป็นฝุ่น เศษน้ำแข็ง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สมีเทนค่ะ เมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ น้ำแข็งที่ดาวหางจะละลายและกลายเป็นหางขึ้นมา และยิ่งใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเท่าไหร่ หางก็จะยิ่งยาวขึ้นค่ะ ถัดมาดาวตกนะคะ ดาวตกเรียกอีกอย่างว่าผีพุ่งใต้ค่ะ จะเป็นเศษวัตถุต่างๆที่ตกลงสู่โลก แต่ถูกเผาไหม้ไม่หมดในชั้นบรรยากาศนะคะ พอตกลงมาสู่โลกแล้วเราจะเรียกว่าอุกกาบาตนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีและการสำรวจทางอวกาศนะคะ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยก็มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านอวกาศไปมากๆเลยนะคะ เรามีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายที่ส่งขึ้นไปสำรวจในอวกาศ แล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆ ลงมานะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่หนิงจะมาแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ที่น้องๆควรรู้จักค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะก็คือกล้องโทรทัศน์นั่นเองค่ะ กล้องโทรทัศน์ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เรามองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลๆได้ชัดขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีกล้องโทรทัศน์หลากหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์แบบหักเห แบบสะท้อนแสงนะคะ หรือกล้องโทรทัศน์แบบวิทยุค่ะ อุปกรณ์ที่2นะคะก็คือดาวเทียมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มนุษย์เนี่ยได้ส่งขึ้นไปยังอวกาศนะคะ เพื่อใช้ในการสำรวจนั่นเองค่ะ โดยดาวเทียมเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือดาวเทียมระดับวงโคจรต่ำค่ะ ก็คือจะเป็นดาวเทียมที่โคจรอยู่ในช่วงประมาณ 800 จนถึง 2,000 กิโลเมตรค่ะ อันที่ 2 ก็คือดาวเทียมระดับกลางนะคะ ก็จะโคจรห่างจากผิวโลกประมาณ 10,000 จนถึง 20,000 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ และแบบที่ 3 นะคะก็คือดาวเทียมค้างฟ้าค่ะ ดาวเทียมแบบนี้จะอยู่ห่างจากผิวโลกมากๆเลยนะคะ ประมาณ 35,000 กิโลเมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวเทียมยังแบ่งตามการใช้งานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ดาวเทียมการสื่อสารนะคะ รวมถึงดาวเทียมที่ใช้สำรวจอวกาศค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือยานอวกาศนั่นเองค่ะ ยานอวกาศนะคะก็คือจะเป็นพาหนะที่ใช้ในการเคลื่อนที่จากโลกสู่อวกาศค่ะ ปัจจุบันเราก็จะใช้ยานอวกาศเนี่ยในการสำรวจทางอวกาศค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับระบบสุริยะจักรวาลค่ะ เหมือนได้ไปเที่ยวนอกโลกกันเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ข้อ 1 การเล่นเครื่องเล่นชนิดใด สามารถนำมาเป็นแบบจำลองอธิบาย การเกิดปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงจันทร์ได้ใกล้เคียงมากที่สุด ข้อ 1 ไม้กระดก ข้อ 2 ชิงช้า ข้อ 3 ม้าหมุน ข้อ 4 กระดานลื่น คำตอบคือข้อ 3 ม้าหมุน ใช้รูปต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 2 และ 3 ข้อ 2 ข้อความใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการโคจรของดาว ข้อ 1 ดาว A B และ C ใช้เวลาโคจรรอบดาว X เท่ากัน ข้อ 2 ดาว A ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ใน1รอบมากที่สุด ข้อ 3 ดาว C ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ใน1รอบน้อยที่สุด ข้อ 4 ดาว A ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ใน1รอบน้อยกว่าดาว C ดาว A ใช้เวลาโคจรรอบดาว X ในหนึ่งรอบน้อยกว่าดาว C ข้อ 3 จากตาราง ดาว A B C และ X น่าจะเป็นดาวชนิดใด คำตอบคือข้อ 2 ดาว A คือดาวเคราะห์ ดาว B คือดาวเคราะห์ ดาว C คือดาวเคราะห์ และดาว X คือดาวฤกษ์ ข้อ 4 ดาวเคราะห์น้อยอยู่ระหว่างดาวเคราะห์ใด ข้อ 1 ดาวพุธ ดาวศุกร์ ข้อ 2 ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ข้อ 3 ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ข้อ 4 ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี คำตอบคือข้อ 4 ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ข้อ 5 อุปกรณ์ใดใช้สำรวจดวงดาว ข้อ 1 กล้องวิดีโอ ข้อ 2 กล้องจุลทรรศน์ ข้อ 3 กล้องโทรทัศน์ ข้อ 4 กล้องเพอริสโคป คำตอบคือข้อ 3 กล้องโทรทัศน์ เป็นยังไงกันบ้างคะทำแบบทดสอบกันได้หรือเปล่าคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับระบบสุริยะจักรวาลนะคะ แล้วน้องๆได้คำตอบที่พี่นิ้งได้ถามไว้ตอนต้นรายการหรือยังคะว่าคืออะไรคำตอบก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่สวยงามมากๆ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และที่สำคัญนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่มีวงแหวนด้วยค่ะ ก็สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรให้น้องๆติดตามชมกันนะคะ วันนี้พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปละ บ๊ายบาย